ที่นี่คือ เขาจุกวิว camping ครับ อ่า คะน้าหมูกรอบพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ครัว ข้างเขื่อน คะน้าหมูกรอบ พริกนะครับ พริกกระเทียม พริกกระเทียมนะแล้วก็ น้ำมันนะครับ พร้อมเลยนะครับพริกกระเทียมน้ำมัน อ่า หอมนะฮะหอมเลยไฟแรงนะครับ อ่าหมูกรอบ เป็นโปรตีนหมูกรอบนะวันนี้ อ่าโปรตีนหมูกรอบนะครับ ผัดให้สุกก่อนนะครับ อ่า <coughs> หอมแล้วครับ อ่าเดี๋ยวใส่ผักก่อนนะครับ อ่าคะน้า คะน้าครับ นะครับใส่เครื่องปรุงนะครับ <coughs> โอ้ย หอม ผัดเลย โอ้ เติมน้ำหน่อยฮะ คะน้าหมูกรอบนะครับ วันนี้หมูกรอบเป็นหมูกรอบแบบโปรตีนนะครับ กลิ่นหอม ฟุ้งเลยนะครับ เอาละเกือบแล้วครับ อ่า คะน้า หมูกรอบพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ชิมหน่อยนะครับ ชิม อืม ได้ อร่อยครับ